สวัสดีค่ะ ทักทายจากญาญ่าสาวไทยสะใภ้เยอรมันนะคะ มื้อนี้ท่ามกลางบรรยากาศท่ามกลางสายฝนพรำพรำญาญ่ามาเบิงสวนลูกแพร คุณสามีว่าสิปลูกบักลูกแพรค่ะ ลูกแพรสีแดงนะคะสีแดงญาญ่าก็เคยเห็นแต่สีเปลือกสีเขียวสีเหลืองเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นพันธุ์สายสีแดง เนื้อข้างในก็เป็นสีแดงเด้อค่ะ แม่นบ่คันญาญ่าฟังคุณสามีมาบ่ผิดเด้เลาก็ว่ามันเป็นสีแดง อันมื้อนี้มื้อเช้าก็อยู่สวนเชอรี่ล่ะค่ะก็ฝนตกล่ะแต่ว่าบ่ได้ขายเชอรี่ค่ะมื้อนี้ คุณสามีก็เลยชวนมาซื้อตั๋ว เครื่องบินให้ลูกสาว ลูกสาวสิมา ปลายเดือนนี่ล่ะค่ะ ไปซื้อตั๋วเสร็จเพิ่นก็เลยชวนพามาเบิงนี่ล่ะค่ะ มาเบิงสวนบักลูกแพรเพราะว่าเพิ่นมีแผนการว่าสิปลูกบักลูกแพร ก็เลยเอารองเท้าบูทพุ่นนะคะรองเท้าบูท ใส่รถมาพร้อม พุ่นนะคะคุณสามีเพิ่นก็อยู่ทางพูนเพิ่นก็ไปเบิ่งสวนบักลูกแพรโอ้ปลูกหลายคักหลายแน่ค่ะญาญ่าก็หงแต่สิเคยเห็นนี่ล่ะค่ะบักลูกแพรสีแดง งามค่ะงามงามดกดกดกคักอันนี้พึ่งน่าจะปลูกได้ปี2 ปีนี่ละมั้งค่ะเพราะว่าอันโคนต้นยังนั่นมีสีทากันป้องกันกวาง ญาญ่าก็หงแต่สิเคยเห็นบักลูกแพรสีแดงค่ะอีหลีเว้าอีหลีบ่เคยเห็นจักเที่ย นี่ค่ะเอ้าบ่เห็นหน่วยมันซ้ำนี่นี่นี่ นี่ <laughs> ลูกแพรลูกแพรสีแดงแดง ดูนะคะ เนี่ยค่ะ มีโครงการเพิ่นว่าสิปลูกบักลูกแพร ฟังทั้งพุ่นกับบักแอปเปิล ฟังทั้งพุ่นแอปเปิลค่ะ แอปเปิลแอปเปิล บรรยากาศทิวทัศน์ ญาญ่าก็คงจะเคยเห็นได้ค่ะลูกแพรสีแดง ชึบคุณนะคะ <laughs> โอ้ดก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 อันนี้ เพิ่นมีแผนการว่าสิปลูกบักลูกแพรค่ะเพราะว่าปลูกเชอรี่ ปีนี้ผลผลิตเพิ่นบ่ค่อยพอใจเพิ่นว่ามันเสียหายหลายแล้วมันดูแลยากค่ะเจอฝนเจอหยังนิดนึงผิวมันก็ช้ำผิวมันก็เหี่ยวก็เลยวางโครงการไว้ว่าอาจจะรื้อ เอาไปใส่ละคุณสามีข่อยเสีย รื้อบักเชอรี่ออกอาจจะปีนี้หรือปีหน้าแล้วก็สิลงบักลูกแพรแทน นะคะก็เลยพากันมาเบิ่งโอ้พุ่นย่างอยู่ทางพุ่นพุ่น พุ่นนะคะย่างมึงอยู่พุ่น นะคะ ญาญ่ากับของแต่เคยเห็นบักลูกแพรสีแดง ป้าสวนเขาเจ้าใหญ่คัก เพิ่นมาเบิ่งงานตัวค่ะ นี่ค่ะ ลูกแพร ญาญ่าก็เอาชุดกันฝนมาพร้อมแล้วค่ะ เพราะว่ามันฝนลงเนาะ อยู่บ้านญาญ่าก็ฝนตก เนี่ยค่ะ ก็พากันมาเบิ่ง คุณสามีเพิ่นมีแผนสิปลูกบักลูกแพรแล้วบัดนี้ แต่ว่าเพิ่นวางแผนไว้ว่า ถ้าเพิ่นรื้อออกเพิ่นสิเฮ็ด สมมุติแต่ก่อนปกติสิเฮ็ดแถวเดียวจั่งซี้เนาะค่ะ แถวเดียวต้นเดียว แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเฮ็ดหม่องนี้ หม่องนี้แถวหนึ่ง แล้วก็สิเว้นระยะประมาณเมตรหนึ่ง แล้วสิลงอีกแถวหนึ่ง แล้วก็สิพื้นที่ว่างจั่งซี้ก็สิเฮ็ดเป็นหม่องขับรถ หม่องทางรถคือเก่านี่แหละค่ะ แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นสองแถว สองแถวสิห่างกันระยะต้นประมาณเมตรหนึ่ง สิปลูกแบบ ปลูกบักจั่งซี้นะคะ สองต้น หม่องนี้ขนานกันนะคะ ขนานกัน ห่างกันประมาณเมตรหนึ่ง แล้วก็ร่องกลางก็สิเฮ็ดเป็นหม่องร่องขับรถคือเก่า ร่องรถแทรกเตอร์ รถเวลาเก็บค่ะ แต่ว่าสิปลูกเฮ็ดเป็นสองแถว อันนี้บางหันเพิ่นเว้าดอกว่าจักสิเป็นไปได้น้อยได้หลาย ก็รอเบิ่งติดตามไปเรื่อยๆ แต่ว่าอันนี้ญาญ่าก็บ่เคยเห็นเนาะค่ะเนาะ สวนลูกแพรญาญ่าก็เลยถ่ายคลิปให้เบิ่ง <laughs> เอา คุณสามีข่อยเสียอีกแล้ว เนี่ยค่ะ อู้ งามงามงาม เฮ้ย เอา พี่น้องข่อยได้เบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ บักอันลูกแพรสีแดง <laughs> ญาญ่าก็หวงแต่สิเคยเห็นอีหลีเด้อค่ะนี่ เพราะว่าอยู่โซนแถวบ้านพวกญาญ่าบ่มีลูกแพร บ่มีสวนลูกแพร อันนี้อีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ อีกหมู่บ้านหนึ่ง เพิ่นพามาเบิ่ง เออ งามเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแล้วมันก็คือบักอันอิหยังเกาะ คือดอกกระเจี๊ยบบ้านเฮาแหม เบิ่งเผินๆ โอ้ ดกคักดกแน่พุ้นนะคะ นี่ งามเนาะค่ะเนาะ โอ้ย สะออน สะออนพุ้นนะคะ ดกฮ้ายดกขาด เอ้ย เอา แนวใดบ่ได้เห็นก็มาเบิ่งนำกันนี่ล่ะค่ะ <laughs> ญาญ่าก็หวังแต่เคยเห็นลูกแพรสีแดงคือกัน เอ้ย งามงามงาม เออ เป็นตาสะออนยามหน่วยมันออกเนาะค่ะ อันอยู่บ้านคุณสามีก็ซื้อมากินดีๆเด้ค่ะ ลูกแพร แต่ว่าลาวซื้อมาแต่เป็นสีเปลือกสีเขียวนะแหมค่ะ เปลือกสีเขียวสีเหลืองๆอ่อนๆ แต่ว่าเปลือกสีแดงนี่ญาญ่ายังบ่เคยกิน เดี๋ยวรอบนี้ล่ะ ปีนี้ล่ะ สิบอกลาวซื้อสีแดงมาให้กิน เออ ท่ามกลางสายฝนนะคะนี่ ญาญ่าถ่ายคลิปกลางสายฝนพรำๆให้เบิ่ง <laughs> เออ เอา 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 ป๊าด ต้นนี้กะดกพุ้นนะคะ ดก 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 ดกอีหลีค่ะ ดก ดก ดกคักดกแน่ อันนี้เจ้าก็เฮ็ดหลังคาคือกันค่ะ กางเน็ตกางหยังคือกัน เพราะว่าเวลาฝนตกอยู่นี่ ถ้าฝนมาหาเทื่อมันสิมีหมากลูกเห็บตกลงมานำค่ะ มันก็สิเฮ็ดให้ผลไม้เฮาเสียหาย ก็ต้องกางเน็ตกางหยังไว้ เอ้ย อ่อนซ้อนบ่ค่ะ อ่อนซ้อนนำบ่ ขนาดของเพิ่นเด้นี่ยังอ่อนซ้อนขนาดนี้ ซั่วปลูกนี่ โอ้ย ญาญ่าคือสิสนุกกินบักลูกแพรแท้เนาะ ข่อยละคิดฮอดแม่ข่อยฮ้าย แม่ข่อยมักมักเด้บักลูกแพรเนี่ย ลูกแพร บักลูกพลับ แม่ข่อยมักตั๊ว บักทุเรียน ว่าซั่น แม่ข่อยมัก แม่ใหญ่พิน <laughs> โอ้ย คิดฮอดทวด คิดฮอดคุณยาย งามเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะค่ะ ดกฮ้ายดกขาด เอ้ย ดก ดก ดกอีหลีค่ะ ป๊าด สะออน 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 พุ้นน่ะค่ะ เบิ่ง ต้นเตี้ยๆ นี่เด้ค่ะนี่ นี่ ส่ำนี่หนึ่ง ก็สิคือต้นบักแอปเปิลเฮานี่ล่ะ แต่ว่าญาญ่าก็บ่เคยเห็น เอาเว้าแล้วก็บ่เคยเห็นอีหลีล่ะ บักลูกแพรสีแดง อยู่เมืองไทยเฮามีขายบ่ฮึลูกแพรสีแดงแหม ญาญ่าก็บ่เคยเห็น อยู่เมืองไทยญาญ่าก็เคยกินแต่อันเปลือกสีเขียวๆ เปลือกเขียวเปลือกเหลือง เฮ้ย ดกฮ้ายดกขาด เอา อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน เบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาบ่เคยเห็นบักลูกแพรสีแดง แต่ว่าผู้อื่นอาจจะเคยเห็น แต่ว่าญาญ่าคงจะเคยเห็นนี่ล่ะ <laughs> เคยกินแต่บักหน่วยเปลือกสีเขียว เอา ญาญ่ากะบ่มีหยังเนาะค่ะ กะพาเบิ่งแต่ต้นไม้ต้นไหลต้นผลหมากรากไม้อยู่นี่ล่ะค่ะ เบิ่งไปนำกัน ชมไปนำกัน ผู้ใดเคยเห็นแล้วกะ บุญวาสนาเพิ่นเคยเห็นก่อนเฮาเนาะ เอา เฮาก็หวงแต่เคยเห็นนี่ล่ะ ไทบ้านนอกเข้าเมืองนั่นละ เขาเจ้าว่า คือไทบ้านนอกเข้ากรุงไปซั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ บ่เคยเห็นก็ได้เห็น เอา เบิ่งนำกันค่ะ ผู้ใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งนำกันพร้อมกันกับญาญ่านี่ล่ะเนาะ จั่งใดกะ ญาญ่าก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของญาญ่าสาวไทยสะใภ้เยอรมันหน่อยนะคะ ก็สิได้มีแรงกำลังใจเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังสร้างไปเรื่อยๆ โอ้ย ช่อนี้แฮงดกค่ะ ช่อนี้ดกดกนะ เอ้ย เอา เว้าแล้วก็จบคลิปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องญาญ่าสาวไทยสะใภ้เยอรมันหน่อยนะคะ ญาญ่าสิเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ